สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ได้เวลามาติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวในแวดวงบันเทิงแบบหลากหลายและสร้างสรรค์กับข่าวศิลปะวัฒนธรรมและบันเทิง NBT กับดิฉันขวัญศรีสำรวนกันแล้วนะคะ ซึ่งในวันนี้ค่ะเราก็มีข่าวสารกิจกรรมดีๆมาฝากกันเพียบเลยละค่ะ รวมถึงงานเพลงและ เอ็ม วี ใหม่ๆในช่วงเพลงใหม่ เอ็ม วี ร้อนทุกวันพฤหัสบดีแบบนี้ด้วยค่ะ แต่สำหรับข่าวแรกในวันนี้นะคะ ก็ขอเริ่มด้วยกิจกรรมดีๆ ส่วนหนึ่งของเทศกาลภาพยนตร์ต่างประเทศที่ถ่ายทำในประเทศไทย อย่างการแข่งขันถ่ายทำหนังสั้นในประเทศไทย ฝีมือเยาวชน นิสิตนักศึกษาจากทั่วโลก ที่ได้ปล่อยขบวนรถเดินหน้าสร้างสรรค์ผลงานในเช้าวันนี้แล้วค่ะ
ตีสเลตสัญลักษณ์และอุปกรณ์สำคัญในการถ่ายทำภาพยนตร์พร้อมโบกธงบีบแตรโดยปลัดกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเอาฤกษ์เอาชัยปล่อยขบวนรถตู้ของเยาวชนผู้เข้าร่วมแข่งขันถ่ายทำภาพยนตร์สั้นในประเทศไทยจาก สิบสี่ ประเทศทั่วโลกทั้ง สามสิบหก คัน สามสิบหก ทีม เป็นการเริ่มต้นโครงการ The Amazing Thailand Film Challenge ซึ่งเป็นกิจกรรมหนึ่งของเทศกาลภาพยนตร์ต่างประเทศที่ถ่ายทำในประเทศไทยครั้งที่ สาม Thailand International Film Destination Festival สองพันสิบห้า โดยปีนี้จะเน้นให้ถ่ายทำในสถานที่ท่องเที่ยว สิบสอง เมืองต้องห้ามพลาด ที่สอดคล้องกับแนวทางประชาสัมพันธ์ของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เพื่อผลักดันเผยแพร่ทัศนียภาพอันสวยงาม ตลอดจนวิถีชีวิตความเป็นอยู่ที่เปี่ยมด้วยมนต์เสน่ห์ของแหล่งท่องเที่ยวทั้ง สิบสอง เมืองต้องห้ามพลาด ได้แก่ ลำปาง เพชรบูรณ์ น่าน บุรีรัมย์ เลย สมุทรสงคราม ราชบุรี ตราด จันทบุรี ตรัง ชุมพร และนครศรีธรรมราช รวมถึงส่งเสริมเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมการถ่ายทำภาพยนตร์ของไทยไปพร้อมกันด้วย ภายใต้แนวคิด Scenery Scene Scene on Screen ซึ่งก็จะมีการประกาศผลงานและทีมที่ชนะเลิศในวันปิดเทศกาลที่จะจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ Red Carpet and Award Ceremony วันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นี้ที่สยามภาวลัยศูนย์การค้าสยามพารากอน ส่วนเทศกาลภาพยนตร์ต่างประเทศที่ถ่ายทำในประเทศไทยครั้งที่ สาม นี้ก็เริ่มจัดมาตั้งแต่เมื่อวานนี้ไปจนถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์เลยแหละค่ะ คลิกเข้าไปดูรายละเอียดกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยแลนด์ฟิล์มเดสติเนชั่น ดอท คอม ค่ะ
จากเรื่องของกิจกรรมดีๆ โครงการดีๆ เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวและอุตสาหกรรมการผลิตภาพยนตร์ของไทย ก็เปลี่ยนไปที่เรื่องของเสียงเพลงเสียงดนตรีกันบ้างนะคะ กับการกลับมาอีกครั้งในรอบ เจ็ด ปี ของบรมครูเพลงแจ๊สระดับโลกชาวญี่ปุ่นซาดาโอะ วาตานาเบะที่จะมีขึ้นในต้นเดือนหน้านี้แล้วค่ะ
โชว์ลีลาการเป่าแซกโซโฟนในงานเพลงของบรมครูดนตรีแจ๊สชื่อดังระดับโลกชาวญี่ปุ่นซาดาโอะ วาตานาเบะประชันกันอย่างสนุกสนานเลยนะคะสำหรับสองศิลปินมากความสามารถที่ชื่นชอบในดนตรีแจ๊สและเสน่ห์แห่งการเป่าแซกโซโฟนระดับต้นๆของเมืองไทย อย่างโก้มิสเตอร์แซกแมนและฟอร์ดศพชัยไกรยูนเสนเพื่อเป็นการอุ่นเครื่องเรียกน้ำย่อยการกลับมาเปิดคอนเสิร์ตใหญ่ที่ประเทศไทยอีกครั้งในรอบ เจ็ด ปีของศิลปินรุ่นใหญ่วัย แปดสิบเอ็ด ปีชาวอาทิตย์อุทัยผู้คร่ำหวอดแห่งวงการเพลงแจ๊สซาดาโอะ วาตานาเบะกับคอนเสิร์ตซาดาโอะ วาตานาเบะกรุ๊ป สองพันสิบห้า in Bangkok ที่จะมีขึ้นในวันที่ สี่ มีนาคมเดือนหน้าที่ Royal Paragon Hall สยามพารากอน โดยครั้งนี้เขาก็จะมาพร้อมกับทีมนักดนตรีแบบครบวง ทั้งมือเพอร์คัชชัน นักเปียโน มือกลอง มือกีตาร์ และมือเบส เพื่อบรรเลงเพลงขับเคลื่อนตัวโน้ตอันนุ่มนวลน่าหลงใหลอย่างจุใจเกือบ สอง ชั่วโมงเต็ม ซึ่งแน่นอนก็ต้องมีเพลงดังๆ อย่าง When We Make a Home A Night with Strings และอีกหลายๆ เพลงที่คอเพลงแจ๊สอยากฟังค่ะ
Uh, looking forward to seeing you very soon. So see you soon.
ต่อเนื่องเรื่องของคอนเสิร์ตกันไปเลยนะคะ แต่งานนี้จัดไปแล้วค่ะ กับฟรีคอนเสิร์ตสนุกๆ ที่หน้าห้างดังใจกลางกรุงเทพ อย่าง iRadio Day ค่ะ
จัดฟรีคอนเสิร์ตที่ห้างใหญ่ใจกลางเมืองเอาใจคอเพลงคอดนตรี ให้ได้ไปชมไปสนุกสนานกันแบบเต็มที่เกือบ ห้า ชั่วโมงเลยนะคะสำหรับ iRadio Day คอนเสิร์ตใหญ่ที่ได้เหล่าดีเจจากสี่คลื่นวิทยุชื่อดัง ทั้งคลิก เก้าสิบแปดจุดห้า Get หนึ่งร้อยสองจุดห้า เอฟ เอ็ม วัน หนึ่งร้อยสามจุดห้า และ Love Radio หนึ่งร้อยสี่จุดห้า พร้อมทัพศิลปินนักร้องนักดนตรีมากมายที่ไปร่วมมอบความสุขผ่านเสียงเพลงเพราะๆหลากหลายแนว ซึ่งก็นำทีมโดยนักร้องรุ่นใหญ่เสียงอบอุ่นกบทรงสิทธิ์กับเพลงสากลความหมายดีๆ Can't Smile Without You หนุ่มเสียงดีมาดเท่เปี่ยมความสามารถว่านธนกฤษที่มาพร้อมกับผลงานเพลงล่าสุดที่เจ้าตัวแต่งเองในชื่อดาวอังคาร นักร้องหนุ่มตีบอยพีชเมเกอร์ ก่อนจะเพิ่มความสนุกอีกขั้นด้วยศิลปินนักร้องจากเวทีประกวดร้องเพลงหลายๆเวที ไม่ว่าจะเป็นเวทีคว้าดาวเดอะสตาร์หลากหลายรุ่น ทั้งหนุ่มร่างอวบเสียงดี แชมป์เดอะสตาร์แปด โดมจารุวัฒน์กับเพลงแนว neo soul funk happy สาวเสียงใสสุดติดนทพนายางกูลเดอะสตาร์เจ็ดที่มาในลุคสดใสตามสไตล์ของนักร้องนักแสดงนักแต่งเพลงอาริอาน่าแกรนเดกับเพลงดังของเธอ Problem หนุ่มคชานนทนันจากบ้านล่าฝัน เอ เอฟ แปด ส่วนนกทิติมาแชมป์ เค พี เอ็น หก ก็ไปโชว์น้ำเสียงเพราะๆในเพลง I Have Nothing ของราชินีเพลงป๊อประดับโลกวิทนีย์ ฮูสตัน ก่อนที่นางงามผิวสีคนล่าสุด Miss Thailand World สองพันสิบสี่ เมย่านนทวัน ที่ขอจับไมค์ขึ้นโชว์พลังเสียงบนเวทีคอนเสิร์ตเป็นครั้งแรกกับเพลงสากลตามแนวถนัด To Love You More เพลงนี้ค่ะ
ยังอยู่กับเสียงเพลงเสียงดนตรีกันนะคะ กับงานเพลงและ เอ็ม วี ใหม่ๆ ที่มีมาให้อัปเดตกันในทุกวันพฤหัสบดีแบบนี้ในช่วงเพลงใหม่ เอ็ม วี ร้อนกับสาวนักฟังของเราน้องมิวสิกค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม เห็นดิฉันอยู่ในบรรยากาศสวยๆ แบบนี้ ไม่ใช่งานแต่งงานของศิลปินคนไหนนะคะ ดิฉันพามาชมบรรยากาศการถ่ายทำ เอ็ม วี ของสองศิลปินนักร้องนักดนตรีมากความสามารถ The Boy ก็ค่ะ เนรมิตห้องบอลรูมของโรงแรมแห่งหนึ่งใจกลางกรุงเทพให้เป็นงานแต่งงานเพื่อถ่ายทำมิวสิกวิดีโอเพลงพิเศษ เพลงล่าสุดที่สองนักร้องนักดนตรีนักแต่งเพลง The Boy ก็ร่วมกันแต่งขึ้นให้กับหัวเรือใหญ่แห่งค่ายเพลงรสเผ็ด Spicy Disc เต้งพิชัยจีราธิวัฒน์โดยได้แรงบันดาลใจมาจากการที่เขาถูกเชิญให้ขึ้นร้องเพลงในงานแต่งงานอยู่บ่อยๆ ซึ่ง The Boy ก็ก็ดีไซน์ดนตรีในแนวย้อนยุคโดดเด่นด้วยเครื่องเป่าแบบเต็มวงในเพลง The Wedding Singer ค่ะ ขณะที่ หก หนุ่มวงดนตรีแนวป๊อปจากจังหวัดเชียงใหม่ไมค์ก็ปล่อย เอ็ม วี ตัวสุดท้ายในอัลบั้ม Masterpiece ออกมาให้เราได้ฟังกันแล้ว โดยได้รุ่นพี่ในสังกัดอย่าง Squid Animal มาร่วม featuring โดยเนื้อหาของเพลงพูดถึงความคิดถึงที่เคยมอบให้กับคนรักในอดีต ในเพลงช้าๆ เศร้าๆ I Do Miss You ปิดท้ายกันด้วยผลงานของนักร้องสาวร็อกมาเท่ดาเอนโดฟิน กับซิงเกิลล่าสุดต้อนรับวาเลนไทน์ซึ่งเป็นเพลงของวงซีเปียเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ที่ดาชื่นชอบ จึงนำกลับมาร้องและทำดนตรีใหม่ในแนว Neo Soul โดยในเวอร์ชันนี้ได้เพิ่มความเซ็กซี่เข้าไป ในเพลงที่มีชื่อว่าอยากอยู่กับเธอทั้งคืนเพลงนี้ค่ะ
อยากอยู่กับเธอทั้งคืน
มาถึงตอนนี้นะคะ เวลาของเราก็หมดลงแล้วค่ะ คงต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ กลับมาพบกับข่าวศิลปะวัฒนธรรมและบันเทิง NBT พร้อมกับดิฉันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลาเดิมดีๆแบบนี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ